บัวบานเครื่องครับบัดนี้
นั่นนี่บ่
เอา
การเต้นก้อนตรงนั้นเป็นบ่
เม่บ่
มันสิคล้ายๆตัว
เอาแล้วแต่ตัวเจ้าได้ ครับผม
เพิ่นจัด
เอาอย่างนี้
จัดฉากกัน
เอา สิเอาสิเอา
กะว่าให้ได้เครือกล้วย
เออได้ก่อนเลยเอาได้เลยเอาเลย
ทำได้อันก่อน
มันเป็นกาฬสินธุ์
เออกาฬสินธุ์ละล่ะ
เอาบ่ไม่ยังเอาอันไหนเก่าเอาบุญนี่เจ้าสู่กล้องนะ
ที่หนู ก่อนนะพ่อแม่
เอาโอเคพร้อมแล้วมา เดี๋ยวเอาเจ้าจะยับดูเลยไหมล่ะ
บ่ ทิกเพิ่น
บ่ต้องเทียบผมกล้องอยู่กับผมเอง เจ้ายืนอยู่กับทีนะเจ้าอย่าติง
ยุ่งเลย
เข้าใจบ่
บ่ต้องบังแขนบ่ต้องบังแขน
เอาขามานี่เออห้ามติง พ่อถอยอีกหน่อยนึงพ่อมาอยู่พี่มันสิได้เลือกร่วมกัน
มันจัดฉากกันนะมันจัดฉากกันเอ
อย่ายับหากันนะ
อนั่นละนั่นละ
ห้ามยับหากันหันหน้ามาใส่ผมพี่
หันหน้าใส่กล้อง
เกินซะก่อนเด้อ
เออเอา
เฮ้ยเฮ้ยอ้วนอ้วน
ซะก่อนเด้อ
เอากาฬสินธุ์นะบ่แม่นสารคามเด้
พ่อมาพี่
จังเอาไม่ดอกกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์เป็นลำสารคาม
เดี๋ยว
ถ่ายดิ
พ่อ
ครับผม
พ่อถอยไปทางนี้อีกหน่อยนึง
นี่บ่
เบี้ยงเบี้ยงไปทางสั้น
อ๋อ
พ่อจะงับหนีจากจุดผมกำหนดให้ได้
ครับผมครับผม
เออนี่ละเออ
ว่ามันหมอแกนมันจะปีนไป
ตื่นเต้นบ่เคยจะเ
เริ่มเลยครับนี่
เอา
หนึ่งสอง
โอ้ยโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไก่ เว้าสู่ใดแฟนใดสั่งมาใด แต่ห่างยา ละคิดไปไปมามา ละบ่จอมเสียที่พวงมา วาสนามันตำต้อย แม่นคอยได้ แม่บ่จอม คอมใน เอ้ย เอ้ย ลันนา ลันนา ละมาเทื่อนี้เด้อศรัทธา ละฟังกันไปอย่าใจห้อนบทอ่อนซ้อนพวมไก่ หมอสิเป็นรองหรือต่อฟังกันไปหากสิหูแนวกล้วยตัวมันมาชน ลาจากอาจารย์ผู้คิดคนหวังสิคนในถึงใจ นำพาใจใส่มงคล ฝากส่งมาเวลา นี้ ละดีบ่ดีกับคงหูคอยฟังดูเด้อพวกทาน นิทานเทศกับจานนี้เป็นของฝากตอนร้อนมาพอ แต่ละปี ลาผมลานี้สิลงบ้านไปเฮือนซานของผมพ่อแม่ ขอบคุณเด้อคุณพ่อ ขอลาที่พวกพี่น้องที่ลำเอ่ยลอง แม่ละส่งมาบ่เด่นน้อย โอ้ย บ่ผ่านเด้อคนนี้ มันบ่ได้ก่อนเลย
สุดยอด สุดยอด
แต่ว่าผมนี่ล่ะ
ผ่าน
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เดี๋ยวจะมาแก้ตัวใหม่
แม่น ให้ตั้งใจได้กว่านี้ก่อนเนาะ
ดีแล้วซ้ำนี่ครับ
บ่ โอ้ย เสียงมันเป็นจังซี่เด้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์